สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวพฤษภในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่การเงินและการสื่อสารโดดเด่นอย่างมากค่ะ ดาวพุธและดาวศุกร์หรือเจ้าเรือนลัคนา ยังคงโคจรในเรือนลัคนาทำให้คุณมีเสน่ห์ในการพูด มีความคิดที่เฉียบคมและมีเหตุผลมากขึ้น การติดต่อประสานงานจะราบรื่น และนำมาซึ่งผลประโยชน์ดีๆนะคะ นอกจากนี้การเงินยังคงแข็งแกร่งและมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพที่อาจมีผลจากความเครียดสะสมเล็กน้อยค่ะ วันนี้มีบทกลอนมาฝากกันด้วยนะคะ พฤษภวาจา ผ่าใจชื่นบาน การเงินนั้นงาน ดุจทานไหลริน ความรักสดใส ดังดอกไม้รินกลิ่น สุขภาพต้องหมั่นดูแล ให้แข็งแรงยืนยง เรื่องเด่นๆ ดีๆสำหรับราศีนี้ก็คือ คุณมีทักษะในการสื่อสารและเจรจาต่อรองที่โดดเด่นมากค่ะ การติดต่อประสานงานต่างๆ จะประสบความสำเร็จ และมีโอกาสได้ข่าวดีทางการเงิน หรือข้อตกลงที่น่าพอใจ มีโอกาสในการสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์นะคะ เรื่องการงาน การงานประจำ การทำงานราบรื่นดี มีโอกาสได้แสดงความสามารถในการนำเสนอความคิด หรือการเป็นผู้ประสานงานที่ดีในทีม ผลงานเป็นที่ยอมรับ เจ้าของธุรกิจมีโอกาสในการขยายตลาด หรือการเจรจาธุรกิจที่ได้เปรียบ ซึ่งจะนำมาซึ่งผลกำไรในระยะยาว การใช้คำพูดที่น่าเชื่อถือ จะช่วยให้คุณได้เปรียบค่ะ ฟรีแลนซ์จะได้รับงานที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารและเจรจาต่อรองเป็นพิเศษ และมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นจากคำแนะนำปากต่อปากค่ะ คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสได้งานที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสาร งานบริการ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงาน ควรใช้เสน่ห์ในการพูดของคุณให้เป็นประโยชน์ในการสัมภาษณ์นะคะ เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากงานอดิเรก หรือจากการติดต่อเจรจาธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสในการเก็บออมและลงทุนเพื่ออนาคต เรื่องความรัก คนโสด คุณมีเสน่ห์และความน่าสนใจเป็นพิเศษ มีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการทำงาน การเข้าสังคม หรือการติดต่อสื่อสารต่างๆ ค่ะ ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่ดีที่จะเริ่มต้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงและเข้าใจกันมากขึ้น มีการพูดคุยและปรับความเข้าใจกันอย่างเปิดเผย ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและอบอุ่นยิ่งขึ้น เรื่องโชคลาภ มีโชคเล็กๆ น้อยๆ จากการเจรจาต่อรอง การติดต่อสื่อสาร หรืออาจได้รับของขวัญของฝากจากคนรอบข้าง การเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ อาจพอมีลุ้นค่ะ เรื่องสุขภาพ ระวังความเครียดสะสมที่อาจส่งผลต่ออาการปวดคอ บ่า ไหล่ หรืออาการเกี่ยวกับลำคอและเสียงนะคะ ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาคลายเครียดด้วยการทำกิจกรรมที่ชอบ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน การจัดการเรื่องบ้านและทรัพย์สินเป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสในการปรับปรุงหรือตกแต่งบ้านให้สวยงามขึ้น บริวารให้การสนับสนุนและช่วยเหลือดี สามารถพึ่งพาได้ เรื่องต้องระวัง ความใจร้อนหรือการตัดสินใจที่รีบเร่งในเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องเอกสาร สัญญา หรือการลงทุนขนาดใหญ่ อาจส่งผลเสียได้ ควรใช้ความรอบคอบที่มีอยู่ให้เต็มที่ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจนะคะ บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก เอ ไอ นะคะ คำทนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ รักษาใจให้สดใสแล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ